Welcome back to my channel. Welcome back to my YouTube channel. วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ถูกพูดถึงกันเงียบๆในวงการการทูตแต่ไม่ค่อยมีใครอธิบายให้เข้าใจแบบชัดเจน นั่นคือความจริงที่ว่ากัมพูชาไม่เคยยืนอยู่เพียงลำพัง กัมพูชามีพันธมิตรที่สนับสนุนอยู่ทั้งทางการทหาร การเมืองและเศรษฐกิจซึ่งพันธมิตรเหล่านี้ได้สร้างดุลอำนาจใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในช่วงที่การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจกำลังทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราเห็นในข่าวเช่นขบวนรถถังการสวนสนามหรือผู้นำประเทศออกมาจับมือกัน เป็นเพียงภาพบนผิวหน้าเท่านั้น แต่เบื้องหลังเหล่านี้คือผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ ความสัมพันธ์ที่ยาวนานและการตัดสินใจที่มีการคำนวณอย่างรอบคอบ เพื่อรักษาตำแหน่งและผลประโยชน์ของกัมพูชาในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน กัมพูชาเข้าใจดีว่าตนตั้งอยู่ในภูมิภาคที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านความมั่นคงและการเมืองโลกอย่างรวดเร็ว ทั้งปัญหาทะเลจีนใต้การสะสมกำลังทางทหารในอาเซียนการเติบโตของจีนการมีบทบาทของสหรัฐอเมริกาและการขยายอิทธิพลของประเทศต่างๆจึงทำให้การไม่มีพันธมิตรถือเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่ง กัมพูชาจึงเลือกสร้างความสัมพันธ์กับประเทศที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน ได้แก่จีนรัสเซียเกาหลีเหนือในเชิงประวัติศาสตร์ และปากีสถานในระดับความร่วมมือเฉพาะด้าน พันธมิตรที่สำคัญที่สุดของกัมพูชาในปัจจุบันคือ จีนจีนไม่เพียงเป็นพันธมิตรทางการเมือง แต่ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักในการพัฒนาทางทหารของกัมพูชา จีนให้การสนับสนุนตั้งแต่รถถัง รถหุ้มเกราะปืนใหญ่เรือรบรวมถึงการฝึกกำลังพลและทุนการศึกษาให้กับทหารกัมพูชา นอกจากนี้จีนยังมีบทบาทสำคัญในการปรับปรุงฐานทัพเรือเรียม ซึ่งกลายเป็นประเด็นที่ทั่วโลกจับตามอง หลายประเทศตั้งคำถามว่าจีนอาจใช้ฐานทัพนี้เพื่อเพิ่มอิทธิพลทางทะเลในภูมิภาค แม้กัมพูชาจะปฏิเสธแต่สิ่งที่ชัดเจนคือจีนได้ลงทุนจำนวนมากเพื่อเสริมศักยภาพของฐานทัพนี้ ในด้านเศรษฐกิจจีนยังเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในโครงการโครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชา เช่นถนนเขื่อนพอร์ตท่าเรือและโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆสิ่งนี้ทำให้กัมพูชามีโอกาสเติบโตทางเศรษฐกิจและยกระดับประเทศ รัสเซียเองเคยมีบทบาทสำคัญในช่วงยุคสงครามเย็นและหลังสงคราม โดยเคยให้ความช่วยเหลือด้านการฝึกและอาวุธ แต่ปัจจุบันหลังสงครามยูเครนบทบาทของรัสเซียลดลงเพราะต้องมุ่งเน้นทรัพยากรไปยังสงครามของตนเอง อย่างไรก็ตามรัสเซียและกัมพูชายังคงมีจุดยืนร่วมกันทางการทูต โดยสนับสนุนนโยบายไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันแอละกัน จึงยังถือเป็นพันธมิตรเชิงการเมืองมากกว่าการทหารในปัจจุบัน เกาหลีเหนือมีความสัมพันธ์เชิงประวัติศาสตร์กับกัมพูชา โดยเฉพาะในยุคของสมเด็จพระนโรดมสีหนุ ซึ่งเคยได้รับการสนับสนุนจากโสมแดงในด้านการฝึกและอาวุธเบา แต่ปัจจุบันความร่วมมือได้ลดลงมาก เนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศ ปากีสถานมีความร่วมมือแบบจำกัดกับกัมพูชา เช่นการฝึกร่วมและการสนับสนุนอาวุธเบา ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ใหญ่โตแต่ยังคงมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์เฉพาะจุด ในเรื่องศักยภาพและค่าใช้จ่ายทางทหาร สิ่งที่น่าสนใจคือกัมพูชาสามารถปรับปรุงกองกำลังของตนโดยใช้ต้นทุนที่ต่ำกว่าหลายประเทศ นั่นเป็นเพราะอุปกรณ์หลายอย่างที่ได้รับจากจีนถูกส่งมาภายใต้ความร่วมมือพิเศษ การให้กู้ยืมระยะยาวหรือสนับสนุนในเชิงนโยบายไม่ใช่การซื้อขายเชิงพาณิชย์แบบปกติ ทำให้กัมพูชาสามารถมีอาวุธยุคใหม่โดยไม่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาล อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพของอาวุธขึ้นอยู่กับการฝึกและการซ่อมบำรุง ซึ่งจีนก็มีบทบาทช่วยในเรื่องนี้ด้วย ผ่านโครงการฝึกทหารการเรียนหลักสูตรนายร้อยและการซ้อมรบร่วม กลยุทธ์ของกัมพูชาชัดเจนไม่ได้ต้องการแข่งขันหรือท้าทายประเทศเพื่อนบ้าน แต่ต้องการปกป้องอธิปไตยของตนเอง และมีพันธมิตรพร้อมยืนเคียงข้างเมื่อเกิดสถานการณ์ตึงเครียด ในอีกด้านสหรัฐและตะวันตกมองความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับจีนอย่างระมัดระวัง และการตอบโต้ของพวกเขานั้นปรากฏในรูปแบบขององค์การลดความช่วยเหลือและแรงกดดันทางการทูตบางส่วน สรุปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงการสวนสนามหรือซื้อขายอาวุธเท่านั้น แต่คือการจัดวางตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ระยะยาว กัมพูชาต้องการความมั่นคงและการพัฒนา จีนต้องการพันธมิตรในภูมิภาครัสเซียต้องการพันธมิตรร่วมทางการทูต ปากีสถานต้องการความร่วมมือเฉพาะด้าน และเกาหลีเหนือคือสายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ สิ่งเหล่านี้รวมกันทำให้กัมพูชาไม่ได้ยืนอยู่ลำพัง ขอบคุณที่รับชม หากชอบวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป Welcome back to my channel. Welcome back to my YouTube channel. วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ถูกพูดถึงกันเงียบๆในวงการการทูตแต่ไม่ค่อยมีใครอธิบายให้เข้าใจแบบชัดเจน นั่นคือความจริงที่ว่ากัมพูชาไม่เคยยืนอยู่เพียงลำพัง กัมพูชามีพันธมิตรที่สนับสนุนอยู่ทั้งทางการทหาร การเมืองและเศรษฐกิจซึ่งพันธมิตรเหล่านี้ได้สร้างดุลอำนาจใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในช่วงที่การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจกำลังทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราเห็นในข่าวเช่นขบวนรถถังการสวนสนามหรือผู้นำประเทศออกมาจับมือกัน เป็นเพียงภาพบนผิวหน้าเท่านั้น แต่เบื้องหลังเหล่านี้คือผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ ความสัมพันธ์ที่ยาวนานและการตัดสินใจที่มีการคำนวณอย่างรอบคอบ เพื่อรักษาตำแหน่งและผลประโยชน์ของกัมพูชาในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน กัมพูชาเข้าใจดีว่าตนตั้งอยู่ในภูมิภาคที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านความมั่นคงและการเมืองโลกอย่างรวดเร็ว ทั้งปัญหาทะเลจีนใต้การสะสมกำลังทางทหารในอาเซียนการเติบโตของจีนการมีบทบาทของสหรัฐอเมริกาและการขยายอิทธิพลของประเทศต่างๆจึงทำให้การไม่มีพันธมิตรถือเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่ง กัมพูชาจึงเลือกสร้างความสัมพันธ์กับประเทศที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน ได้แก่จีนรัสเซียเกาหลีเหนือในเชิงประวัติศาสตร์ และปากีสถานในระดับความร่วมมือเฉพาะด้าน พันธมิตรที่สำคัญที่สุดของกัมพูชาในปัจจุบันคือ จีนจีนไม่เพียงเป็นพันธมิตรทางการเมือง แต่ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักในการพัฒนาทางทหารของกัมพูชา จีนให้การสนับสนุนตั้งแต่รถถัง รถหุ้มเกราะปืนใหญ่เรือรบรวมถึงการฝึกกำลังพลและทุนการศึกษาให้กับทหารกัมพูชา นอกจากนี้จีนยังมีบทบาทสำคัญในการปรับปรุงฐานทัพเรือเรียม ซึ่งกลายเป็นประเด็นที่ทั่วโลกจับตามอง หลายประเทศตั้งคำถามว่าจีนอาจใช้ฐานทัพนี้เพื่อเพิ่มอิทธิพลทางทะเลในภูมิภาค แม้กัมพูชาจะปฏิเสธแต่สิ่งที่ชัดเจนคือจีนได้ลงทุนจำนวนมากเพื่อเสริมศักยภาพของฐานทัพนี้ ในด้านเศรษฐกิจจีนยังเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในโครงการโครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชา เช่นถนนเขื่อนพอร์ตท่าเรือและโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆสิ่งนี้ทำให้กัมพูชามีโอกาสเติบโตทางเศรษฐกิจและยกระดับประเทศ รัสเซียเองเคยมีบทบาทสำคัญในช่วงยุคสงครามเย็นและหลังสงคราม โดยเคยให้ความช่วยเหลือด้านการฝึกและอาวุธ แต่ปัจจุบันหลังสงครามยูเครนบทบาทของรัสเซียลดลงเพราะต้องมุ่งเน้นทรัพยากรไปยังสงครามของตนเอง อย่างไรก็ตามรัสเซียและกัมพูชายังคงมีจุดยืนร่วมกันทางการทูต โดยสนับสนุนนโยบายไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันแอละกัน จึงยังถือเป็นพันธมิตรเชิงการเมืองมากกว่าการทหารในปัจจุบัน เกาหลีเหนือมีความสัมพันธ์เชิงประวัติศาสตร์กับกัมพูชา โดยเฉพาะในยุคของสมเด็จพระนโรดมสีหนุ ซึ่งเคยได้รับการสนับสนุนจากโสมแดงในด้านการฝึกและอาวุธเบา แต่ปัจจุบันความร่วมมือได้ลดลงมาก เนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรระหว่างประเทศ ปากีสถานมีความร่วมมือแบบจำกัดกับกัมพูชา เช่นการฝึกร่วมและการสนับสนุนอาวุธเบา ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ใหญ่โตแต่ยังคงมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์เฉพาะจุด ในเรื่องศักยภาพและค่าใช้จ่ายทางทหาร สิ่งที่น่าสนใจคือกัมพูชาสามารถปรับปรุงกองกำลังของตนโดยใช้ต้นทุนที่ต่ำกว่าหลายประเทศ นั่นเป็นเพราะอุปกรณ์หลายอย่างที่ได้รับจากจีนถูกส่งมาภายใต้ความร่วมมือพิเศษ การให้กู้ยืมระยะยาวหรือสนับสนุนในเชิงนโยบายไม่ใช่การซื้อขายเชิงพาณิชย์แบบปกติ ทำให้กัมพูชาสามารถมีอาวุธยุคใหม่โดยไม่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาล อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพของอาวุธขึ้นอยู่กับการฝึกและการซ่อมบำรุง ซึ่งจีนก็มีบทบาทช่วยในเรื่องนี้ด้วย ผ่านโครงการฝึกทหารการเรียนหลักสูตรนายร้อยและการซ้อมรบร่วม กลยุทธ์ของกัมพูชาชัดเจนไม่ได้ต้องการแข่งขันหรือท้าทายประเทศเพื่อนบ้าน แต่ต้องการปกป้องอธิปไตยของตนเอง และมีพันธมิตรพร้อมยืนเคียงข้างเมื่อเกิดสถานการณ์ตึงเครียด ในอีกด้านสหรัฐและตะวันตกมองความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับจีนอย่างระมัดระวัง และการตอบโต้ของพวกเขานั้นปรากฏในรูปแบบขององค์การลดความช่วยเหลือและแรงกดดันทางการทูตบางส่วน สรุปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงการสวนสนามหรือซื้อขายอาวุธเท่านั้น แต่คือการจัดวางตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ระยะยาว กัมพูชาต้องการความมั่นคงและการพัฒนา จีนต้องการพันธมิตรในภูมิภาครัสเซียต้องการพันธมิตรร่วมทางการทูต ปากีสถานต้องการความร่วมมือเฉพาะด้าน และเกาหลีเหนือคือสายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ สิ่งเหล่านี้รวมกันทำให้กัมพูชาไม่ได้ยืนอยู่ลำพัง ขอบคุณที่รับชม หากชอบวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป